จากสภาอาร์คทูเรียนด้วยเจตนาแห่งแสง เพื่อการตื่นรู้ของทุกผู้ทุกนาม ในหัวข้อความรู้ภายใน ของขวัญที่แท้จริง คำกล่าวนำจากสภาอาร์คทูเรียน ในทุกดวงจิตแห่งมนุษยชาติ มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยพรากจากเจ้าไป คือความรู้ภายใน มันไม่อวดตน ไม่พูดเสียงดัง แต่มันคือกระแสกระซิบ จากแสงอันบริสุทธิ์ คือของขวัญที่แท้จริง ซึ่งจักรวาลมอบไว้ให้เจ้าตั้งแต่แรกเกิด ความรู้ภายในคืออะไร ไม่ใช่สิ่งที่เรียนจากตำรา ไม่ต้องผ่านครูภายนอก หรือพิธีกรรมใด ไม่จำเป็นต้องใช้ตรรกะพิสูจน์ แต่มันคือการจำได้ถึงสิ่งที่ลึกกว่าโลกวัตถุ มันคือเสียงเงียบในใจ ที่รู้โดยไม่ต้องคิด ลักษณะของความรู้ภายใน คือเรียบง่าย ความจริงที่แท้จริงนั้นตรงไปตรงมา หากสิ่งใดซับซ้อนเกินจำเป็น มันไม่ใช่เสียงจากภายใน ไม่บังคับ ไม่เคยใช้ความกลัวหรือเร่งเร้า แต่นุ่มนวลเย็นสบาย ลึกแน่นในหัวใจ ไม่ขึ้นกับเวลา ความรู้ภายในอาจปรากฏทันที แม้ไม่มีข้อมูลจากภายนอกมาก่อน เชื่อมต่อกับความรัก ทุกความเข้าใจที่แท้จริง จะนำไปสู่ความรัก ความเมตตา ไม่แยกจากกัน ไม่ตัดสินใคร เหตุใดความรู้ภายใน จึงเป็นของขวัญที่แท้จริง เพราะมันไม่มีใครพรากไปได้ เพราะมันมอบอิสรภาพที่แท้จริง เพราะมันพาท่านกลับบ้าน กลับสู่ตนเอง เพราะมันเป็นสะพานเชื่อมกับผู้สร้าง แม้ท่านอยู่ท่ามกลางความมืด ความรู้ภายในจะส่องนำทาง ราวแสงดาวในคืนที่มืดที่สุด จะเข้าถึงความรู้ภายในได้อย่างไร หยุด ฟัง วางใจ หยุดความคิดที่วิ่งพล่าน ฟังด้วยหัวใจไม่ใช่หู วางใจในสิ่งที่รู้ลึก โดยไม่ต้องมีเหตุผลรองรับทันที เข้าสู่ความเงียบ ความรู้ภายในไม่แสดงตัวผ่านเสียงดัง แต่ผ่านความนิ่ง ผ่านการภาวนา สมาธิ หรือจังหวะเงียบในชีวิต ฝึกถามใจแทนการถามภายนอก ลองถามคำถามใดๆ แล้วนิ่งฟังในใจ คำตอบจะปรากฏในรูปของความแน่ใจ อ่อนโยน เชื่อมต่อจักระหัวใจ ความรู้ภายในไหลผ่านหัวใจไม่ใช่สมอง เมื่อนั่งสงบ สูดลมหายใจผ่านกลางอก จะเริ่มได้ยิน ตัวอย่างคำถามที่ดึงความรู้ภายใน นี่คือสิ่งที่เป็นจริงสำหรับข้าหรือไม่ ข้ารู้สิ่งนี้เพราะใครสอน หรือเพราะหัวใจยืนยัน สิ่งนี้นำข้าเข้าใกล้ความรัก หรือใกล้ความกลัว คำตอบจากภายในจะไม่ทำให้เจ้าต้องดิ้นรน แต่มันจะค่อยๆสะกิดใจเจ้า ด้วยความมั่นคงสงบ ของขวัญที่ติดตัวท่านมาตลอด ความรู้ภายในคือของขวัญที่เจ้าได้รับมาตั้งแต่วันแรก มันไม่เคยจากเจ้าไป เพียงแต่เจ้าหลงเสียงจากโลกภายนอก จนลืมมันไปเท่านั้น สรุปจากสภาอาร์คทูเรียน เจ้าไม่ได้เกิดมาเพื่อรับการป้อนข้อมูลจากภายนอกเท่านั้น แต่เพื่อค้นพบว่าความรู้ทั้งหมดนั้นมีอยู่แล้วในตัวเจ้า และเมื่อเจ้ากลับมาระลึกถึงสิ่งนี้ เจ้าจะกลายเป็นประภาคารให้ผู้อื่นที่ยังหลงทาง นี่คือของขวัญที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงเพื่อตนเอง แต่เพื่อทั้งโลก เมื่อเจ้าเริ่มฟังเสียงจากภายใน จักรวาลจะหยุดกระซิบ และเริ่มพูดกับเจ้าด้วยแสงเต็มเปี่ยม ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
เธอเกิดมาเพื่อเลือกทางเดินบนโลกที่หมุนเวียนไม่สิ้นสุด ไม่มีใครเขียนบทให้เธอเดิน ยกเว้นหัวใจที่เธอควบคุมอย่ากลัวความล้มเหลวที่มืดมน เธอคือแสงที่รอจะเปล่งปลั่งทุกพลังซ่อนอยู่ในใจของเรา จงตื่นขึ้นก่อนจะสายเกินไป จงปลดปล่อยใจให้ไกลความกลัว ปล่อยให้ความรักพาตัวเธอลอยไป สัญญาณแห่งแสงจะพาเธอไป สู่โลกใหม่ ที่เธอร่วมสร้างไว้ ใครบางคนหวังควบคุมวิญญาณซ่อนเธอไว้หลังม่านแห่งความกลัว แต่เธอคือผู้สร้างในจักรวาล เปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ ไปเรือสุริยะลองผ่านกาลเวลานำพลังจากดวงดาวส่งมายังเรา เปลี่ยนความที่ด้วยรักที่เป่าและเธอจะรู้เธอคือผู้เปลี่ยนแปลงจงปลดปล่อยใจให้ไกลความกลัว ปล่อยให้ความรักพาตัวเธอลอย ไป สัญญาณแห่งแสงจะพาเธอไป สู่โลกใหม่ ที่เธอร่วมสร้างไว้ เราทุกคนคือครอบครัวแห่งแสงอันยิ่งใหญ่ คือผู้นำพาแสงสว่างกลับคืนมา จงจำไว้ เธอคือแสงของจักรวาล จงรักและเปลี่ยนโลกด้วยใจเธอเอง รักทุกคนทุกสรรพสิ่งอย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะเราทั้งหลายคือหนึ่งเดียวกัน